ที่นี่มาเบิ่งเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวสถานการณ์น้ำครับ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้ข่าวสารเกี่ยวกับน้ำน่าจะล้วนๆหลายเติบอยู่นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีเฝ้าระวังพายุโนรูครับวันที่ 27-28 กันยายนนี้แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านผู้ว่าพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์เพิ่นบอกว่า ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลนี่ได้ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศเรื่องของพายุโนรูครับคาดว่า ในช่วงวันที่ 27-28 กันยายนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสิมีฝนตกหนักถึงหนักหลายครับ แล้วก็มีลมแห้งให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะครับฝนที่ตกสะสมอาจเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ที่มันต่ำๆนะครับแล้วก็อย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรง ระวังความเสียหายของผลผลิตทางด้านการเกษตรและก็อีกอันนึงขอให้พี่น้องติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดครับ เรื่องของการประสานงานให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าทางอำเภอนะครับแต่ละพื้นที่ก็มีสายด่วนนิรภัยให้พี่น้องได้ติดต่อสื่อสารกัน นะครับแจ้งข่าวให้เพื่อนเข้ามาช่วยเหลือเนาะ1784ครับ1784แล้วก็โทรศัพท์ 045 344 635-7 045 344 635-7 ในขณะเดียวกันครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านผู้ว่าพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์พร้อมกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบล และก็ทางด้าน ท่านสลิสา ภิรมย์รัตน์ครับประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลลงเรือท้องแบนไปตรวจเยี่ยมไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครับชุมชนท่าบงมังอำเภอวารินไปมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่บ่สามารถออกมาหาของอยากของกินนะครับแล้วก็ให้ฝ้าวซอยเหลืออพยพพี่น้องนะครับที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังนี่ไปอาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวก็มีเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับมณฑลทหารบกที่ 22 เทศบาลเมืองวารินชำราบจิตอาสาพระราชทานซอยกันขนย้ายพี่น้องประชาชนนะครับมาอยู่จุดพักพิงชั่วคราวนะครับเตรียมไว้นี่จำนวนประมาณ30กว่าจุดครับแล้วก็ได้ไปมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชน อยู่ศูนย์ช่วยเหลือเฉพาะกิจชุมชนเกตแก้วนะครับประมาณ100คนเด้อาศัยอยู่ตอนนี้นี่นะครับเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับพี่น้องประชาชนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับเพิ่นยังได้เว้าถึงการเตรียมรับสถานการณ์นะครับให้ทางด้านสำนักงานชลประทานที่7เอาเครื่องผลักดันน้ำไปติดตั้งเพิ่มเติมอีก30เครื่องรวมทั้งหมดนี้ตอนนี้นี่170เครื่องครับสูบน้ำเครื่องสูบน้ำขนาดท่อ30นิ้วแล้วก็12นิ้วนี่เตรียมไปช่วยเหลือตามชุมชนต่างๆเพื่อที่จะฟ้าวเร่งระบายน้ำนะครับ จากน้ำมูลลงสู่แม่น้ำโขงให้เร็วที่สุดแล้วก็มีการจัดเตรียมเฮ็ดอิหยังก็ข้อมูล ทะเบียนรายชื่อผู้อพยพให้ชัดเจนเพื่อเยียวยาช่วยเหลือต่อไปแล้วก็ทางด้านกองสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองวารินชำราบได้ตั้งจุดปฐมพยาบาลนะครับเพื่อที่จะตรวจรักษาโรคต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนตามศูนย์พักพิงชั่วคราวนะครับที่ช่วยเหลือผู้อพยพน้ำท่วมนะครับสำหรับปริมาณน้ำมูลที่สะพานเสรีประชาธิปไตย อำเภอเมืองอุบลราชธานีหรือที่เอิ้นว่า M7 เนี่ยนะครับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเด้อสูงขึ้นต่อเนื่อง แล้วก็คาดการณ์ว่าจากมื้อนี้เป็นต้นไปนี่ปริมาณน้ำสิเพิ่มสูงขึ้น วันที่30กันยายนอาจสิสูงกว่าตลิ่งประมาณเมตรหนึ่งกับอีก30เซนครับ ไปเบิ่งทางด้านชลประทานอุบลอันนี้ก็เข้าพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยคือกันนะครับ นายสัมพันธ์เดือนศิริรัตน์นะครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานีเพิ่นให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปขนย้ายสิ่งของนะครับ ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชุมชนหาดสวนยาชุมชนท่าบงมังในเขตวารินชำราบนะครับไปศูนย์พักพิงชั่วคราวเนื่องจากว่าระดับน้ำในแม่น้ำมูลเริ่มที่จะล้นตลิ่งนะครับไหลเข้าท่วมภายในชุมชนแล้วก็ยังคงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องคือกันแล้วก็ในช่วงวันที่ 27 28 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับอาจสิได้รับผลกระทบจากพายุ โนรูนะครับ พายุโนรูนี่เฮ็ดให้ฝนตกหลายขึ้นนะครับก็ให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายแล้วก็ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด แล้วก็ทางด้านท่านผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาติ ลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์น้ำมูลแล้วก็มีการมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยครับ นาย บุญสมชนพิทักษ์วงศ์เพิ่นเป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาติ ผู้ซอยเลขานุการกอนช.โฆษกสทนช.พร้อมกับทางด้านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลครับท่านรองวิรุธวิชัยบุญ ลงพื้นที่ไปประเมินสถานการณ์น้ำมูลโดยการลงเฮือทองแบนนะครับชุมชนท่ากอไผ่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลนะครับติดตามสถานการณ์น้ำที่เข้าท่วมอาคารบ้านเฮือนพี่น้องประชาชนตอนนี้นี่ประมาณ100กว่าครัวเรือนครับแล้วก็มีการมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่ บ่อพยพขึ้นมาอยู่ศูนย์พักพิงลางคนก็ยังอยู่บ้านเจ้าของอยู่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วสิอยู่ชั้น2เด้อชั้นล่างนี่น้ำท่วมหลายแล้วนะครับ จากการคาดการณ์ปริมาณน้ำของศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้ามีปริมาณน้ำนะครับเพิ่มขึ้น จากที่คาดการไว้นะครับแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอยู่ ส่วนการป้องกันก็เตรียมเฮ็ดผนังกั้นน้ำให้มีความแข็งแรงนะครับปิดจุดที่เป็นฟันหลอนะครับเอากระสอบทรายนะครับไปวางกั้นไว้ อุดไว้บ่ให้น้ำไหลทะลักเข้ามาในพื้นที่ชุมชนนะครับแล้วก็ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าวันที่ 28-29 กันยายนนะครับสิมีมรสุมพัดเข้ามาในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกลูกหนึ่ง มาแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนเทิงแล้วก็ไปทางภาคเหนืออย่างไรกับพี่น้องติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็ทางนั้นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลครับท่านรองวิรุธวิชัยบุญเพิ่นบอกว่าชุมชนท่ากอไผ่เป็นชุมชนในเขตเทศบาลเมืองวารินที่รับผลกระทบจากแม่น้ำมูล ท่วมเข้ามาเป็นอันดับต้นๆเนื่องจากว่าชุมชนนี่อยู่ในพื้นที่ต่ำนะครับแล้วก็แม่น้ำมูลเพิ่มขึ้นต่อเนื่องก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ ระมัดระวังอันตรายต่างๆและก็ทางหน่วยงานนะครับในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีระดมความช่วยเหลืออย่างสุดกำลังครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยจากสถานการณ์ร้ายนะครับ แล้วก็มีข่าวอันฝากเกี่ยวกับเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์ ที่จะให้พี่น้องประชาชนพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมนะครับได้จดไว้ได้โทรเข้าไปขอรับความช่วยเหลือครับ อย่างเช่นที่ทำการปกครองอำเภอเมืองอุบลราชธานีโทรศัพท์หมายเลข045 243 488 045 243 488เทศบาลนครอุบลครับ045 246 060เทศบาลนครอุบล045 246 060ที่ทำการปกครองอำเภอวารินชำราบนะครับ045 321 957 045 321 957เทศบาลเมืองวารินชำราบ045 321 523 045 321 523เทศบาลตำบลมุงไหมครับ045 953 380 045 953 380แล้วก็เทศบาลเมืองเจระแม่045 841 624 045 841 624แล้วก็ยังมีโทรศัพท์มือถือครับ093 074 9501 093 074 9501นี่เป็นข้อมูลข่าวสารฝากไว้เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็อย่าลืมครับติดตามก็ติดสถานการณ์สดๆครับ กับรายการ ร่วมมิตรพิธรรมสู่น้ำท่วมโดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต2ออกอากาศให้พี่น้องนะครับได้ติดตามได้เบิ่ง อัปเดตข้อมูลกันทุกๆมื้อครับ ประมาณ 5 โมงเช้า ฮอดเที่ยง ทาง NBT อุบลครับ ทีวีอีสาน NBT อุบลทีวีอีสานกดเลข11แล้วก็เพจสำนักประชาสัมพันธ์เขต2เพจ NBT อุบล รวมไปถึงสวท.อุบลราชธานีครับ FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์ก็รับสัญญาณคือกัน